อันนี้มาติดตามไอตัวงาน Solar cell ช่วงเช้าประมาณ 8:30 นน้ำเริ่มออกแล้ว ตัวอินเวอร์เตอร์ run ที่ 22 เฮิรตซ์ก็จะมีน้ำ ออกมา ให้พอใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูตรงตู้ว่า มันขึ้นกี่เฮิรตซ์ อันนี้ลองทดสอบ ประสิทธิภาพมัน ว่าช่วงเวลาไหนที่ มันสามารถ จะผลิตไฟแล้วก็ผลิตน้ำออกมาได้ อันนี้จะเป็นช่วงเช้าอยู่ครับ ดังนั้นช่วงเช้าช่วงระหว่าง 8:30 ถึง 9 โมงก็จะเริ่มทำงานแล้ว ก็ผลิตน้ำออกมาได้ เริ่มผลิตไฟ อันนี้พอดีสวนเขามีพวกต้นมังคุดต้นอะไรบังอยู่ เขาจะ ทำการตัดแต่งให้แสงเนี่ยลอดเข้ามาได้มากที่สุด ครับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ วิ่งอยู่ประมาณ 21 22 23 ก็สามารถจะผลิตน้ำได้แล้ว ครับ ตัวตู้ก็มีการเดินสาย กราวให้เรียบร้อย มีตัวป้องกันฟ้าผ่า ใส่ท่อร้อยสายอย่างดี ครับ ตัวแผงถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าแสง ส่งมาน้อยมากก็ยังสามารถจะทำงานได้ ครับเพราะว่าแผงเป็นแผงรุ่นใหม่ ที่มีตัวโวลต์สูงสามารถจะผลิตไฟได้ดีกว่าแผงรุ่นเก่า